สูงวัย Unlocker นะคะ วันนี้ปัญหาที่เอื้อจะเอามาแชร์ร่วมกับทุกคนน่าจะตรงใจ นั่นก็คือเรื่องว่าถ้าเรามีผู้สูงวัยที่ต้องดูแล และท่านไม่สามารถขึ้นบนบ้านได้แล้ว พื้นที่บ้านก็ไม่ใหญ่ไม่โต จะจัดสรรได้เหรอ ให้ท่านอยู่ข้างล่าง ข้างล่างก็ต้องใช้พื้นที่อย่างอื่นด้วย สบายมากค่ะ ตัวอย่างของบ้านหลังนี้นะคะ นี่คือบ้านของคุณพ่อเอ้ยเองบ้านแสงทิพย์นะคะ พื้นที่เราไม่ใหญ่ไม่โตเลย 55 ตารางวาแค่นั้นเอง แล้วแถมยังเป็นบ้านแฝดด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ พื้นที่แบบนิดเดียวเอง ตรงนี้ก็ทำเป็นสวนเล็กๆนะคะ ตรงนี้เอื้อยปรับเป็นทรายละ เพื่อที่ว่าเวลาพ่อเดินนะคะ ก็แบบว่าสามารถมาเดินย่ำเท้าได้ ไม่ลื่นไม่หกล้ม แล้วก็เวลาหมาน้อยอึก็กลบได้นะคะ บ้านแฝดของเอื้อยนี่ อันนี้คือเรียกว่าแฝด ก็คือมันจะอยู่ติดกันกับอีกบ้านหนึ่งนะคะ ก็คือบ้านของเพื่อนสนิทเอื้อยเอง แต่เขาซื้อต่ออีกหลัง เขาก็ทุบต่อทำบ้านหลังใหญ่นะคะ มาค่ะ ตามเอ้ยมา ไปตามเข้าบ้านลูกเข้าบ้าน นะคะ เนี่ยค่ะ แต่บังเอิญว่าบ้านหลังเนี้ยเอ้ยซื้อพ่อซื้อเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วก็เลยปลูกต้นไม้ ได้ใหญ่โตร่มรื่นหน่อย แต่ที่นิดเดียวเองนะคะ นี่คือบริเวณสวนข้างนอกบ้าน มีรถแอนทีคอยู่กับเขาคันหนึ่งนะคะ เป็นรถมรดกนะคะ คุณน้าให้มาจากเชียงใหม่นะคะ ตั้งแต่ปี 1970 แล้วเป็นโฟล์ครุ่น original เลยนะคะ ซ่อมขับได้ดีตามปกติไว้วันหลังจะอวดโฉมให้ดู เนี่ยค่ะ เราก็เริ่มต้นเอาตั้งแต่ตรงหน้าบ้านก่อน บ้านเราเล็กเราก็ปรับได้นะคะ นี่ค่ะ มุมคุณพ่อ มุมที่คุณพ่อนั่ง ธรรมดามาก เอาตามกำลังทรัพย์ที่เรามี คุณพ่อจะมีกิจวัตรที่ว่าตอนเช้า ก็จะมาขอนั่งตรงนี้ แล้วก็กินอาหารเช้านะคะ มีหมาตัวโปรดตามมานี่ลูก เห็นไหมคะว่าไงด้วย มีตัวโปรดของเขานะคะ จะมาอยู่ด้วยกันตรงนี้ เราก็ง่ายๆ เขาก็มองเห็นวิวทิวทัศน์แล้ว เราก็เข้ามาในบ้านแล้วนะคะ บ้านไม่ใหญ่ไม่โตเลย สิ่งที่เอ้ยจะพาดูอย่างแรกก่อนเลยคือบันไดบ้านค่ะ โอเค เมื่อกี้เอ้ยบอกว่าผู้สูงวัยคนที่อยู่ข้างล่างหมด แต่เราจะมีผู้สูงวัยบางท่านอย่างคุณอาเอ้ยเนี่ยยังแข็งแรงมาก แกสะดวกจะอาบน้ำข้างบน แต่แกยอมนอนข้างล่างแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอาบน้ำข้างบนก็มีความเสี่ยงนี่ค่ะทำง่ายๆเลย หาสัญลักษณ์เทปแปะให้ชัดเลยสีแดงตาคนแก่มองเห็นนะคะ ให้เป็น step ให้เป็น step นี่เดินมาเท่านี้อารู้แล้วว่าสีแดงก็จะได้หยุดมอง แล้วเดี๋ยวจะมีตรงขั้นตรงนั้นอีกช่วงหนึ่งนี่คืออย่างแรกนะคะที่ต้องใส่ใจมองข้ามไม่ได้ โอเค ถัดจากกระไดคราวนี้มาดูมุมของพ่อเอ้ยบ้างมาค่ะ มุมของพ่อนะคะ ถ้าจะสังเกตนี่คือเตียงนอนมุมของคุณพ่อทั้งหมด เปิดเข้าประตูบ้านมาปุ๊บท่านไม่ต้องเดินไกลนะคะ ท่านก็มาปุ๊บนั่งได้เลย เตียงพ่ออันนี้เอื้อยเอามาจากเตียงที่คุณแม่นอนป่วยติดเตียงนะคะ เป็นเวลาหลายปี เมื่อคุณแม่สิ้นแล้ว เราก็มองกันว่าเอาพ่อให้นอนเตียงเนี้ยสะดวกกว่า เพราะว่าบางทีบางช่วงแกเกิดมีอาการที่แบบต้องนอนให้ข้าวแกลุกไม่ไหว ก็จะสามารถปรับหัวเตียงต่างๆได้นะคะต้องหลอกล่อค่ะเขาไม่ยอมนอนเราก็มีวิธีให้แกไปโรงพยาบาลหรือไปหาหมอแล้วเรากับเด็กก็ช่วยกันเปลี่ยนไม่รู้ค่ะแต่ถ้าบอกให้เปลี่ยนเป็นตายไม่ยอม ยังไม่เป็นอะไรมาให้นอนอยู่ได้ยังไม่ป่วยซะหน่อยเปลี่ยนปุ๊บเหมือนเดิมค่ะนอนได้นะคะโอเคและที่สำคัญตรงนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นเตียงคนไข้หรือเตียงธรรมดาถ้าเป็นผู้ป่วยคุณพ่อที่ใช้เวลาอยู่บนเตียงวันหนึ่ง24ชั่วโมงใช้เวลาอยู่บนเตียง12ชั่วโมง15ชั่วโมง ที่นอนลมอันนี้จำเป็นต้องซื้อค่ะเป็นค่าใช้จ่ายส่วนจำเป็นมากนี่คือที่นอนลมเราจะอยู่อันดับล่างสุดลักษณะเป็นอย่างนี้มันจะมีหลายแบบมันจะเป็นลูกระนาดหรือเขาเรียกว่ารวงผึ้งนะคะเป็นรวงผึ้งแบบก็มีอันนี้เป็นลูกระนาด หน้าที่ของมันมันจะทำหน้าที่ มันจะสลับลูกเห็นไหมคะอันนี้แฟบอันนี้พองอันนี้แฟบอันนี้พองเขาจะแข็งนิ่มแข็งนิ่มเป็นอย่างนี้อย่างนี้พอเวลานอนหลังมันก็ไม่เรียบไงคะมันก็ลดให้เกิดอาการแผลกดทับได้มันเป็นลักษณะแบบนี้ถามว่าท่านรำคาญไหมไม่ นอนไปแล้วเนี่ยท่านก็จะชอบนอกเหนือจากนั้นปูผ้าปูเตียง และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าท่านดูแลการขับถ่ายไม่ได้แผ่นนี้สำคัญค่ะ อันนี้เขาเรียกแผ่นรองปูเนาะหรือบางคนเขาก็เรียกบูแพดด้วยความที่ยี่ห้อแรกแต่ก่อนข้างล่างมันจะเป็นสีฟ้าก็มีอันนี้เป็นสีขาวปูเอาไว้เผื่อเวลาที่เด็กได้ไม่ต้องซักผ้าปูเตียงบ่อยนะคะอันนี้เราก็ลองไว้หลายชั้นนี่คือผ้าขาวม้าผืนโปรดอันนี้แล้วแต่คุณพ่อเป็นคนชอบผ้าขาวม้าถ้ามีแล้วเขาจะมั่นใจในการนอนนอกเหนือจากนั้นก็คือ accessory ที่เป็นสิ่งที่เขาชอบนะคะ accessory ของเขาหมอนข้างพ่อชอบมากผ้าห่มมีหลายใบขอเปลี่ยนมีวิทยุหนึ่งเครื่องเปิดฟังงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งนะคะและก็ตรงนี้ค่ะส่วนหัวเตียง ไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องโตแต่ว่าให้เขารู้สึกว่าอันเนี้ยเขาไม่ได้เปลี่ยนที่นะเพราะฉะนั้นพ่อจะมีพระอยู่ตลอดเวลาก็เอาพระให้เขานาฬิกาเรือนโปรดนี่ อันนี้ไว้ให้เขาเรียกนะคะเมื่อเด็กไม่มาหรืออะไรก็แล้วแต่ โอเคนะคะนี่คือส่วนเตียงของพ่ออ่ะคอยดูให้ดีๆมาดูปลายเตียงค่ะสิ่งจำเป็นที่ต้องประกอบอยู่ใกล้ๆเตียงมาอันนี้ก่อนอันนี้คือสวิตช์ของที่นอนลมต้องเปิดตลอดเวลานะคะเนี่ยจับถ้าได้ยินเสียงมันจะสั่นเปิดตลอดเวลาไม่ต้องห่วงมันมันจะทำหน้าที่ของมันแต่ถ้ามันเสียหรืออะไรเขาจะมีรับประกันนะคะแล้วนี่ ต้องหามุมแบบนี้พวกผ้าอ้อมทั้งหลายเรามีสโตร์เก็บไว้อีกที่ก็จริงแต่จะต้องมีแล้วรักษาให้สะอาดนะคะไว้ปลายเตียงเผื่อเด็กจะได้เปลี่ยนทันเวลา ถัดไปมาดูอันนี้ค่ะ มาดูอันนี้ อันนี้คืออุปกรณ์ที่จะต้องใช้ อันแรกคืออะไรคะ อันนี้คือที่วัดความดันจำเป็นเหลือเกินค่ะ ต้องวัดความดันคุณพ่อนะคะ ตลอดเวลาอันนี้เคยเห็นแล้วทั่วๆไปนะคะ วัดไม่ยาก นอกจากที่วัดความดันถ้าสามารถทำได้นะคะ แล้วเป็นเบาหวาน อันนี้เป็นสิ่งจำเป็นมาก เล็กนิดเดียวเดาซิอะไรเอ่ย เครื่องวัดเจาะน้ำตาลค่ะ ที่เจาะปลายนิ้วนะคะ เป็นแบบนี้ นี่เป็นแบบนี้นะคะ ที่เจาะน้ำตาลปลายนิ้วพ่อเอื้อจำเป็นเพราะมีน้ำตาลค่อนข้างสูง บางทีก็ไปถึงแบบ300นะคะ เด็กจะเจาะ2วันครั้งเพื่อดูว่าตอนนี้น้ำตาลสะสมในร่างกายเท่าไหร่ ราคาสูงอยู่เหมือนกันแต่จำเป็น ประมาณมีตั้งแต่1,000กว่าบาท แล้วก็ถึง 2,000 กว่าบาท แล้วก็มันจะมีตัวกระดาษนะคะ กับตัวเข็มที่ต้องเปลี่ยนตลอดเวลา แต่เขาก็มีมาให้ชุดหนึ่งก็ใช้ได้ประมาณ2เดือน อันนี้จำเป็นสำหรับคนเป็นเบาหวาน ลูกหลานเก็บเงินแล้วซื้อไว้จะดีมาก นอกนั้นจะเห็นว่าบนโต๊ะ มันจะมีนะคะ สิ่งที่คนแก่ผิวแห้งมาก มีให้ครบ ทั้งแป้งนะคะ ทั้งวัสลินเนี่ยถ้าซื้อพวกกระปุกใหญ่อย่างนี้ได้ ซื้อเถอะค่ะ อันนี้เพื่อทาถึงยังไม่เป็นแผลกดทับ เราทากันไว้นะคะ ทั้งหมดเลยมีหมดนะคะ ตอนนี้ก็มีแมสนะคะ มีเขาเรียกว่าอะไร ถุงมือ อันนี้ อ่ะเน้นภูมิใจเสนออันนี้ แฟ้มพ่อ เราสั่งเด็กไว้ อันนี้เป็นแฟ้ม3อันนี้คือเวลาไปโรงพยาบาล แล้ว ใบนัดประวัติการรักษานะคะ อยู่ในที่ที่ใครพาไปได้ พ่อจะรักษาที่ศูนย์แพทย์พัฒนา มันก็จะมีลายมือหมอมีใบนัด เราก็มาไล่ดูได้ว่ามันคือไปหาเมื่อไหร่หมอเลื่อนเมื่อไหร่ อันนี้ต้องไม่ทิ้งนะคะ มีก็แยกกันไว้แล้วแต่ความถนัดของบ้านว่าแฟ้มไหนเป็นอะไร และอันนี้ นี่คือสิ่งที่เด็กต้องทำทุกวัน คือ ผลการวัดความดันเห็นไหมคะ อันนี้เอ้ก็จะซีล็อกมาจากบริษัทนะคะซีล็อกเองเก็บได้ใช้กระดาษรีไซเคิลด้วยซ้ำไปนะคะเนี่ย ก็คือต้องวัดทุกวัน วันละ3ครั้งสำหรับพ่อนะคะ สั่งเด็กเอาไว้หรือเราวัดเองเนี่ยพอดีวันนี้พ่อไปหาหมอนะคะ ก็เลยไปตั้งแต่8 โมงเช้าแล้ว นี่คือสิ่งสำคัญที่จะต้องมีอ่ะค่ะ โอเคนะคะ มาตรงนี้อีกหน่อยนึง และนี่ สิ่งที่ควรลงทุนเขาสร้างเทคโนโลยีมาให้เรา อะไรเอ่ย วงจรปิด กล้องวงจรปิดหลักร้อยค่ะ800 บาท เชื่อมเข้ามือถือได้ 3-4 เบอร์ ตั้งไว้เผื่อเราเกิดได้ช่วยเด็กเช็คอาการ หรือถ้าพี่เลี้ยงมาใหม่นะคะ เราเพิ่งเคยมาใหม่ เราก็จะได้ดูว่าอันนี้เขาดูแลพ่อเราดีไหมนะคะ อันนี้จำเป็นต้องมีตั้งในมุมที่มันเหมาะสมมุมตรงนี้ได้ตั้ง มันจะเห็นตั้งแต่เตียงพี่เลี้ยงนะคะ ยันเตียงพ่ออ่ะโอเค นอกนั้นก็อุปกรณ์ต่างๆสำคัญคือต้องสะอาดบ้านเล็กบ้านใหญ่ไม่สำคัญแต่สะอาด พ่อเขามีมุมนี้ค่ะ มุมแห่งความทรงจำของเขานะคะก็ติดรูปของเอื้อยรูปสุดที่รักของเขาบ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 านะคะเต็มไปหมดเหล่านี้ต้องให้มีนะคะเขาก็จะนั่งดูของเขาได้ทุกวันนะคะแล้วก็มาจบที่ทีวีเครื่องนี้นอนดูนั่งดูก็ได้ นี่ค่ะเก้าอี้ตัวนี้ เก้าอี้ตัวนี้ของพ่อเป็นเก้าอี้ที่เขานะคะจะนั่งดูทีวีทุกๆครั้งนะคะ มาดูตรงนี้นะคะจะเห็นมุมของพ่อชัดเจนเอ้ยขอเอื้อมหยิบอันนี้ บังคับเขาไม่ได้ว่าต้องให้เขาไปนั่งกินข้าวบนโต๊ะอาหารทุกเช้าบางทีเขาไม่ยอมนี่ตัวช่วยสำคัญ มีขายค่ะอีเกียมีที่อื่นๆก็มีไม่แพงเลยนะคะ เอ้ยจำไม่ผิดมันจะประมาณสัก200 200 กว่าบาทข้างล่างเป็นผ้านิ่มมีหลายทรงนี่ อาหารวาง ถ้าสมมุติแก้วมันไม่ใหญ่เท่านี้เป็นแก้วกาแฟแล้วก็อะไรก็ได้แก้วกาแฟสบายค่ะพ่อเขาก็นั่งเหยียดเท้าแบบนี้ โทษนะคะนี่แล้วก็ได้ก็ให้เขากินข้าวได้โดยไม่หกนะคะเหล่านี้เป็นเล็กๆน้อยๆนะคะ มีแล้วใช้ได้ตลอดไปค่ะ และนี่ก็คือส่วนครึ่งหลังของบ้านนะคะเมื่อกี้ครึ่งหน้าตรงที่คุณพ่อนอนมันก็ต่อเชื่อมกันมานะคะเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยพอต่อจากที่คุณพ่อนอนตรงทีวีก็จะเป็นบริเวณครัวในบ้านนะคะก็เป็นอุปกรณ์ทั้งหลายที่ใช้ในบ้านยามค่ำคืนไม่ต้องออกไปนอกบ้านส่วนครัวนอกบ้านนะคะเนื่องจากบ้านนี้จะเดินได้รอบทั้ง3ด้านของบ้านนะคะดีหน่อยหนึ่งนะคะเป็น55ตารางวาที่เขาจัดพื้นที่ได้ดีนะคะก็เป็นทางครัวหนักและส่วนนี้ก็คือโต๊ะอาหารนะคะตอนนี้คุณอาเอื้อเองนะคะคุณอากำลัง หั่นหอมอยู่นะคะช่วยหลานทำมาหากินค่ะทำ กากหมูทิพย์ทรงเครื่องนะคะก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์กันที่บ้านนะคะส่งขายง่ายๆอร่อยแบบง่ายๆสูตรคุณแม่นะคะผู้ดูแลพ่อเขามาทำต่อได้ค่ะและตรงนี้ค่ะนี่คือเตียงของพี่เลี้ยงนะคะเตียงของพี่เลี้ยงก็ทุกอย่างเอื้อยบังคับหมดจะอะไรก็แล้วแต่ต้องสะอาดนะคะเขาก็จะต้องแบบดูแลของเขาเองให้สะอาดเพราะถ้าเริ่มที่ตัวเขาสะอาดก่อนเขาก็จะดูพ่อเราได้สะอาดเหมือนกันนะคะก็เป็นส่วนตัวเขา เด็กถึงตรงนี้เอ๊ะไม่ได้นอนคู่กัน ตอนนี้คุณพ่อยังรู้สึกตัวดีอยู่ค่ะก็เลยเขาไม่สะดวกที่จะให้ใครไปนอนคู่กับเขาเขายังต้องการความเป็นส่วนตัวเหมือนเขาอยู่ห้องคนเดียวอะค่ะ เด็กจะอยู่ตรงนี้เด็กจะมีนาฬิกาทุกเที่ยงคืนนะคะถึงเขาหลับก่อนเขาจะตั้งนาฬิกาเพื่อไปดูว่าคุณตาเนี่ย มีฉี่มีอึไหมจะได้เปลี่ยนผ้าอ้อมไม่นอนให้เลอะเทอะนะคะก็ประมาณนั้นพื้นที่ถัดไปนะคะอันนี้เป็นส่วนที่เรามาต่อทีหลังแต่ก่อนมันเป็นพื้นที่โล่งเลยเป็นห้องที่ทำเอาไว้ตอนที่พ่อแม่สัก70กว่าแต่บังเอิญมาใช้ประโยชน์หนักก็คือว่าคุณแม่ป่วยติดเตียงมา 7-8 ปีนะคะห้องนี้คุณแม่ก็เลยได้นอนเป็นหลักตอนนี้เป็นห้องเปล่าแต่ที่เรารักษาความสะอาดไว้อย่างดีนะคะคุณอาเอื้อเนี่ยปกติจะอยู่บ้านในเมืองจะมานอนทุกเสาร์อาทิตย์แกก็จะนอนเตียงนี้นะคะมองดูทั่วๆไปก่อนเอื้อยังเก็บของทุกอย่างไว้อย่าง ควรมีอยู่คือถังออกซิเจนนะคะเสาน้ำเกลือต่างๆนานานะคะและที่สำคัญนะคะเราจะทำห้องอันนี้ให้มีความโล่งโปร่งที่สุดก็จะทำหน้าต่างบานยาวจดพื้นนะคะเพื่อที่เวลาคนไข้นอนแต่ก่อนแม่ไอ้นอนตรงนี้เนาะแล้วก็ใช้เตียงคนไข้แล้วพี่เลี้ยงจะนอนข้างนี้นะคะมันจะกว้างขวางตอนนี้ก็เหลือเตียงเดียวเอาไว้นะคะเอาเตียงนั้นไปให้พ่อนอนก็ประมาณนี้นะคะอุปกรณ์ต่างๆก็เหมือนห้องนี้เป็นสโตร์นะคะเก็บทั้งหลายแหล่ให้สะอาดสะอ้านอย่างเดียวค่ะแล้วนี่ก็เป็นนะคะ คลิปวันนี้นะคะ สูงวัย Unlocker นะคะปัญหาใครที่กำลังต้องการหาคำตอบอยู่ว่าโอ้ยแบบฉันจะต้องจัดสรรห้องเท่ารูหนูทำอย่างไรทำได้ค่ะดูอย่างบ้านเอื้อยเนี่ยบ้านเล็กไม่ได้ใหญ่โตเล็กมากนะคะถือว่าอยู่ในขั้นเล็ก พอสมควรทีเดียวเราดัดแปลงนะคะได้หมดทุกอย่างเลย แยกให้เป็นสัดส่วนดูประโยชน์ใช้สอยที่จะเป็นนะคะอันนี้เท่ากับว่าได้อยู่ร่วมกันได้อากาศถ่ายเทดีสะอาดแค่นั้นพอแล้วลงตัว โอเคนะคะวันนี้คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์มากมายนะคะเดี๋ยวเอ้ยมีอยากให้พูดมีปัญหาอะไรแล้วเดี๋ยวประสบการณ์ตรงเอ้ยมีเข้ามาได้เลยค่ะนะคะในช่องทางนะคะYouTube สูงวัย Unlocker นะคะ Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะแล้วตัวเอื้อยเองจะมาแชร์เรื่องราวเหล่านี้นะคะทุกอาทิตย์ติดตามได้ตลอดที่ผ่านมาเอ้ยก็มีหลายเรื่องดีๆนะคะที่คิดว่ามีประโยชน์ไปดูย้อนหลังได้นะคะและเดี๋ยวเราเจอกันอีกนะคะวันนี้คิดว่าคงได้ไอเดียไปดัดแปลงห้องหรือบ้านให้ผู้สูงวัยที่รักของเราได้อยู่ได้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ